เป็นความเสียใจครั้งใหญ่เลยค่ะสำหรับครอบครัวย้ายรู้จากไปได้ตามปีแล้วปีนี้ก็เป็นลูกชายคนกลางค่ะทุกคนเสียใจค่ะมากค่ะคือมีเหตุการณ์มีอะไรเป็นปัญงานบอกก่อนเนี่ครก็มีมีโรคมีโรคทาง mentalillness อ,อยู่แล้วแล้วก็รักษาตัวอยู่แต่ว่า สถานาการณ์ต่างๆ,ๆมันก็ไม่ค่อยได้ดีขึ้นเท่าไหร่บ้านเมืองด้วย่ก็ก็คงก,ก,ก็สู้มาเต็มที่แล้วทำห้ทุกอย่างมันแน่นไม่หมดครับตั้งแต่โควิดครับก็เราก็ช่วยกันทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่ประคองให้มันดีขึ้นแล้วให้กําลังใจเขาว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมามันไปได้แต่เขาก็อยู่ในก็สู้เต็มที่แล้วอยู่ในอาการก็คือเป็น รคือคือมันเป็นโรคไบโพล่าก่อนแล้วก็แล้วก็รักษามาแต่ทึงนี้ด้วยตัวยาที่รักษาแล้วอยู่ไปนานๆเนี่ยมันก็เหมือนความคิดมันก็จะเริ่มกลับคืนมาความจำต่างๆที่ทําไม่ดีไม่ถูกไว้มันก็จะมีความรู้สึกผิดอยู่ในตัวเยอะอะไรเงี้ยมันแล้วมันก็คิดวนวนวนอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเวลาจะสองปีอะไรเงี้ยครับ ที่เจเขารักษาโรคไบโพล่านี่ประมาณสองปีนะเกือบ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 จนเข้าสู่ความสงบแล้วสงบนิ่งเฉยแล้วมันมันก็เป็นกระบวนการของของการใช้ยาของโรคนี้มันจะไปอยู่สู่สเต็ปนี้สเต็ปนี้ก็คือพัฒนาทีนเกี่ยวกับส <right> en> ิ่งสร้างมันพัฒนาไปข้าก็คือจะขึ้นที่ไปสุดสูงที่สุดแล้วมันก็ลงมาต่ําที่สุดสุดร้ายครับเขามีปัญหาเกี่ยวกับการประกอบ กิจอย่างไระที่ว่าปัญหาธุรกิจถ้าพูดตามตรงตอนนี้ทุกคนก็มีปัญหากับการประกอบธุรกิจกันหมดอยู่แล้วเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่การจัดการของคนปกติได้แต่การจัดการของคนมีอาการมันรับไม่ได้มันแพ้มันจะหนักยิ่งกว่านี้หนักกว่าคนอื่นมันแพงตลอดระยะเวลาทางครอบครัวดูแลพี่เชยยังไงบ้างก็ดูแลเต็มที่ค่ะเต็มที่เพียงแต่ว่าการเข้าก้าวไปอยู่กับเขา ประกบเขาอะยากค่ะคนในบ้านจะรู้ว่ายากที่จะประกบอยู่ด้วยกันตลอดเวลาได้แต่ว่าชวนให้มาอะไรเงี้ยค่ะมาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยเป็นลูกน้อยของแม่อะไรเงี้ยได้เขาบอกได้เหรอแล้วก็ได้มาเลยอย่างเงี้ยแต่เขาก็เลือกของเขาค่ะก่อนที่ก่อนที่จะมาบ้านเนี้ย ไปอยู่กับแม่ตั้งแต่วันที่แปดวันที่แปดสงกา์ที่ปฏิบัติธรรมกปฏิบัติธรรมใช่ค่ะคือมันไม่มีอะไรบอกเลยอ่ะอันนี้มันวิบมาก็วิบเลยอ่ะคืแล้วไปปฏิบัติธรรมนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนที่ไปวัดพระอาจารย์บอกว่าภาวนาดีมากเราพาทำทุกอย่างเลยอ่ะวัดข้างข้างบ้านที่บ้านโป่งเนี่ยเราก็พาไปเขาเรียกอะไรคะ ขอขามาถวายทู่แพทิวนเขาชี้เองอะ่ะอันนี้อะไรอแม่เ <c oughs> จนนี่ไม่รู้อะไรเลยนะ <c oughs> เขาพูด <c oughs> ก็เลยบอกวาเนี้ทู่แพทเทนแพไปขอขามาเอาเอาเอา,เ,อา <c oughs> เขาก็ขอขามาอธิพาก์เสร็จแล้วก็ไปแปะทองหมดทุกองค์ขอพอรพระพุทธอาคมที่หนองเสือค่ะ <c oughs> แล้วก็แล้วก็มาที่บ้านที่บ้านเนี่ยเขาก็ชี้พระพระองค์นี้ชื่ออะไรอะไรเงรี้ยค่ะแล้วก็บอกชื่อแล้วแบบ เออเนี่ยในเมื่อแบบว่านั่งมองอยู่เนี้ยก็ขอเข้ามาพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพุทธรูปได้เลยนะคือทุกปีเนี่ยพระท่านจะทกํกากเนยเพราะเนี่ยเป็นช่วงปีใหม่ก็ทําก็ดีเหมือนกันเหมือนชวนทาสิ่งดีๆให้แบบมีบุญเสริมค่ะเขาคือแม่ก็บอกเออนโมสามจบมามาหาเทเลปมาเทนะเขาพูดตามหมดเลยหาสามจบแปลว่าคือพี่จะพยายามแบบพาเขาพึา่ธรรมะก็ต้องนะคะ ก็ต้องนิดนิดหน่อยๆก็ต้องเก็บอะ่ะก็ก็ยังเป็นภาพจำที่ดีก่อนที่เขาจะเป็นแบบนี้อย่างน้อยเขาได้เก็บแล้วเขาได้เขาได้ไปปฏิบัติกับองค์อริยะเป็นสิดหลวงตามหาบัวค่ะก็คือวัดสติปัฏฐานญาณสัมปัโนที่สารยาค่ะที่วัดก็ยังชมค่ะว่าไปพอจะออกจากวัดก็ไปถวายพระไตร ท่านก็บอกว่าพาไตายจะเก็บไว้ให้ลูกชายลูกชายต้องบวชเขาบวชอ,อ,อย่างเงี้ยค่ะไม่คือแบบหมายั้งวัดเขาบอกว่าเจนะเขาบวชเขาอยากจะบวชเองเราก็เจ้าค่ะเจ้าค่ะคือดีใจอะ่ะอก็คือเจถวายพระตายเพื่อที่จะบอกว่าให้คนถวาย้าไตายนี่เป็นเรื่องปกติของการถวายค่ะเหมือนว่าทําบุญปีใหม่อะค่ะแต่แม่เป็นคนที่รู้ไปแล้วว่า ทุกปีควรจะถวายผ้าตรายและถวายสังฆทานเราจะไม่อธิบายเยอะเพราะว่าลูกคือลูกยังไม่เหมือนเราอค่ะ <c oughs> ก็อธิบายว่าผ้าตรายเนี่ยควรจะถวายทุกปีลูกรู้ไปแค่นี้ก็พอก่อนเขาก็ย,ยินดีถวายแล้วแล้วหลวงพ่อรับแล้วหลวงพ่อว่าเนี่จะเก็บไว้ให้ลูกชายเขาจะบวชแค่นั้นแหละค่ะแล้วก็เจ้าค่ะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราเก็บก่อน ก่อนที่จะมีวันนี้ครับตลอดระยะเวลาสองปีที่พี่เจต้องต่อสู้กับโรคนี้เขามีกําลังใจมากแค่ไหนครับอยู่บ้านด้วยกัยน,น็ตเต,ต็มเต,ต็มที่แล้วครับก็คือเราก็คุยกันอยู่เรื่อยๆให้กําลังใจกันอยู่เรื่อยคอยพูดคอยบอกคอยอะไรต่างๆานะครับเราเราก็<อ>ศึกษาเยอะอ่านเยอะแล้วก็พยายามเต็มที่แล้วครับตัวเขาเองก็สู้มาเต็มที่<า>แล้วแหละการพูดคุยเนี่ยเหมือนเราต้อง เราต้องหาข้อมูลกันทั้งคู่โดยคนนี้จะหาเยอะแล้วก็มามาถ่ายทอดให้แม่ว่าอันนี้บางทีต้องพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้มันเยอะมันอะไรายละเอียดมันเยอะมากค่ะแล้วก็แล้วก็มันอยู่ที่ตัวเขาด้วยเขาก็มีความดื้อมาตาไหนตาอะไรแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองแบบแข็งแรงเอาอยู่อย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าอโลกนี้มันไม่ใช่มันเป็น การหลั imi, of Now, uh. ่งสารเคมีในสมองที่มันมันเอาไม่อยู่อย่างเมื่อกี้เห็นอ่ะนำล่กลางไปอันเชิวิญญาณที่บ้านใช่ไหมยังไงบ้างครับเป็นก็พยายีเป็นทางเลนก็สอบสึบถามตึกถามไมว่าควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างงี้พวกหนูหนูก็ต้องรู้อยู่ดีแล้ว่เคยเคยสัมภาษณ์มาเยอะแล้วใช่ไหมฮะแบบเนี้ยก็ต้องค่ะเพราะว่าเขาจะคุ้นคว้าเหมือนนก็ ก็ทำให้ถูกอะค่ะทำให้ถูกทุกอย่างแล้วก็หลังจากนี้ก็มีหน้าที่จิตตะภาวนาส่งค่ะให้เขารู้ถึงถึงโทษทันเมื่อรู้แล้วก็หลุดจากโทษทันด้วยอะไรอะไรนี้เพร้ะมันเป็นเรื่องของจิตตะภาวนาและไม่ใช่เรื่องทําบุญทำทานขอบคุครับขอบคุณมากค่ะ เสียใจคากทองตอเพ่นสู้ปีเขาก็สู้มา